ในปี 1060 เป็นปีที่สำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ เมื่อชาวนอร์มันจากฝรั่งเศสใต้นำโดยวิลเลียมผู้พิชิต William the Conqueror บุกเข้ามายังกาอังกฤษ วิลเลียมมีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์อังกฤษจากการที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ด Edward the Confessor ไม่ได้มีบุตรและได้สัญญากับเขาไว้ แต่เมื่อเอ็ดเวิร์ดสิ้นพระชนม์ ราชาเฮโรดแห่งแองเกลีย Harold II ขึ้นครองบัลลังก์ทำให้วิลเลียมต้องทำการบุกเมืองอังกฤษเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ การรบที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นที่สนามรบเฮสติงส์ ในเดือนตุลาคม ชาวนอร์มันใช้กลยุทธ์ที่แยบยลและเทคนิคใหม่ในการรบ ด้วยการใช้หน่วยรบที่มีทั้งที่เป็นทหารราบและอัศวิน ฝ่ายแองเกลียไม่สามารถต้านทานได้ สุดท้ายเฮโรดถูกยิงด้วยลูกศรและเสียชีวิต ทำให้ชาวนอร์มันสามารถเข้าครอบครองอังกฤษได้สำเร็จ การเข้าครอบครองในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ยังนำมาซึ่งวัฒนธรรมและภาษาที่ยังมีอิทธิพลต่ออังกฤษมาจนถึงปัจจุบัน วิลเลียมจัดระเบียบการปกครองใหม่ และสร้างระบบศักดินา พร้อมทั้งนำภาษานอร์มันเข้ามาทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่สำคัญในยุคกลางของ